สวัสดีวันศุกร์ค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้นะคะ เลิกงาน วันนี้ก็ทานสลัดเหมือนเดิมนะคะ เมนูที่พี่ต้นไม้ชอบก็จะเป็นสลัด สลัดเพื่อลดพุง วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ แล้วก็เลิกงานค่ำแวะมาทานข้าว สลัดไก่หน้าตาน่าอร่อยไหม ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเติม ชี อ่า โอเค มาเริ่มทานกันเลย พี่ต้นไม้ชอบ นี่ มะเขือเทศลูกเล็กๆ อร่อยมากเลยนะ ชอบกิน กินได้เยอะเลย อือหือ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นแตง นี่เนื้อไก่ เอา พี่ต้นไม้บอกว่า เอาเนื้อไก่พิเศษด้วยอ่ะ อือหือ จะได้มีพลังร้องเพลง อือหือ อืม แมงวันมาเยอะเลย My God ที่เยอรมัน อากาศร้อนมากเลย วันนี้เกือบสามสิบ มาฟังเพลงไปด้วย
So, jetzt ist der.